ตอนที่เราไปกองปราบมีวิญญาณนักโทษที่มันผูกคอตายในห้องขังอะ
อ๋อคุกเก่า
มันก็ยังอยู่นะ เข้าใกล้ไม่ได้ มันเป็นดุมากเลย อันนั้นเราไป หลวงตาไม่ได้เข้าไปแผ่ฮะ หลวงตาไม่ได้เข้าไปแผ่ แต่พวกเข้าไป คงยังไม่ไปอ่ะ วิญญาณที่สองก็คือที่เชียงใหม่คุกเก่าอ่ะ ไอ้นั่นนักโทษ ตายในโซ่ ในความทรมาน ไอ้นี่ไปแล้วฮะ ตอนที่เราไปสวดที่ในคุกอ่ะ
ที่เราไปสวดที่
ใช่ นั่นไปหมดแล้วฮะ เพราะวิญญาณเวลาตายมันก็เหมือนกับมันติดคุกอ่ะ เพราะมันตายก่อนกำหนดอ่ะ ความรู้สึกของมันก็คือ <laughs> มันตาย มันต้องรออายุ ครบอายุไขเขานะ มันถึงจะไปตามกรรม ทีนี้เวลาคนเข้าไปใกล้เนี่ย มันจะดุวิญญาณพวกเนี้ย ไปเขตบริเวณถ้าเลยออกมาแล้วก็ไม่เป็นไร มันอยู่ใน ที่บริเวณของเขาอะ ประมาณนั่นแหละ
เขาหงุดหงิดนะคะ
ใช่ ถ้าคิดไม่ดีหรืออะไรเนี่ยมันก็จะ เล่นงานเอา แผ่ยากไม่ใช่แผ่ง่ายๆที่เราไปแผ่ทุกวันเนี่ยวิญญาณใกล้ๆอะได้ แต่วิญญาณละเอียดอะได้ทั่วไปนะ
หลวงตาคะแล้วมีเทคนิคอะไรไหมคะที่ทำให้แสงบุญของหลวงปู่อยู่ได้นานๆพอให้วิญญาณมาโมทนาทานเนี่ยค่ะ
เราเหรอ บุญคืออะไรอ่ะ คือความสบายใช่ไหม อารมณ์เราสบายตลอดเวลาหรือเปล่าล่ะ เราอยู่ในบทสวดมนต์ตลอดเวลาไหม เราแผ่เมตตา ปรับภพภูมิส่งวิญญาณสวดมนต์ตลอดเวลาเนี่ย บุญก็จะได้ ผ่านจากเราไปตลอดเวลา ทั้งกลางวันกลางคืนนะ เพราะจิตเราสว่าง จิตเราสว่าง บุญทั้งหมดน่ะ มันก็มาที่เรา โดยเฉพาะจักรพรรดิหรือ ไตรสรณคมหรือหลวงพ่อนะก็มาที่เราใช่ไหมมาที่เราก็แผ่บริเวณแถวนั้นนะ แค่ทรงอารมณ์นั่นนะ ถ้าทรงได้ก็โอเค ถ้าทรงไม่ได้ก็ ไม่ได้
แสดงว่าตราบใดที่เรายังทรงอารมณ์ได้ดีอยู่บริเวณแถวนั้นนะวิญญาณเขาได้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ วิญญาณที่ได้เด้อคือ เราต้องอธิษฐานนะฮะ อธิษฐานแผ่ตลอดชีวิตนะฮะ เวลาเขาน้อมเนี่ยมันไม่ไปแสดงว่าเราไม่ได้ให้เราไม่ได้แผ่ แบบคนทั่วไปเนี่ยเขาไม่รู้นะฮะเวลาแม่ชีไปทำบุญเนี่ย ทำบุญให้ทานเอาอย่างง่ายๆนะคนทั่วไปอ่ะ พอทานแล้วก็ บางทีญาติก็รอรับเขาน้อมมาเนี่ยมันก็ไม่ได้นะเพื่อนฝูงอะไรพวกในวิญญาณแถวนั้น ถ้าแม่ชีอธิษฐานตลอดชีวิต บุญที่สร้างบุญที่ทำทั้งหมดนะ มารับตลอดชีวิตเนี่ย แม่ชีอารมณ์ดีสวดมนต์เขาก็รับ จะให้ทานรักษาศีลภาวนาอะไรก็ตามบุญทั้งหมดนะ มันก็ผ่านรูปนามของเราไปที่วิญญาณนั่นนะ
คำว่าอธิษฐานตลอดชีวิตแปลว่าอธิษฐานแค่ครั้งเดียวก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ แต่ปกติก็อธิษฐานตอนชีวิตอ่ะ พอเวลาเขา นั่งสมาธิหรือ สวดมนต์ภาวนา ส่วนใหญ่เขาจะ แผ่เมตตาอยู่แล้ว แต่ที่จริงการแผ่เมตตาจริงๆแล้วเนี่ย เป็นการสวดมนต์ทุกครั้งมันก็เป็นการแผ่ทุกครั้งอยู่แล้ว เพราะเขามาน้อมเอากับเราทุกครั้ง มันก็เหมือนแผ่ใช่ไหม แต่ที่เราแผ่ตอนสุดท้ายหมายถึงเรากำหนดไปตามจุด สำคัญที่เราอธิษฐานนะ เรื่องราวที่เราอธิษฐาน สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราอะ ประมาณนั่นแหละ เวลาสัพเพ ไม่ใช่คิดอะไรล่ะ เวลาแผ่สุดท้ายอะตอนสุดท้ายอะ นั่นนะไม่คิดไปไหนก็กำลังก็ไปนั่นแหละ ไปที่คิดแหละ
นึกไปถึงคน พลังก็ไปที่คนนี่เหรอคะ
ถูก คนที่ฝึกกรรมฐานในศาลหลวงพ่อบ่อยๆเนี่ย ถ้าเราแผ่ให้เขาบ่อยๆนะนึกเจาะจงเขาบ่อยๆเนี่ย อันดับแรก เขาจะส่งข่าวมาเราหรือไม่ก็ฝัน ทำไมคนถึงฝันมาให้เรา ทำไมคนเราถึงไปบอก โชคบอก หวยบอกลอตเตอรี่เขาได้คือการแผ่นั่นแหละ คือการแผ่กับให้กับคนที่เขา มีพระคุณกับเราแหละ ใช่ไหม คนที่มีบุญคุณกับเราอ่ะ ส่วนใหญ่ ถ้าฉลาดหน่อยเนี่ย เขาแผ่นะ เขาก็อธิษฐานแผ่กับ โลกวิญญาณมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลาย ที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าและหมู่คณะ เพราะบางคนเนี่ย เกี่ยวกับหลวงพ่อจริงๆอ่ะ แต่เป็นศัตรูกับเรา เกี่ยวกับเราเหมือนกันอ่ะแต่เป็นศัตรูกับเราใช่ไหมล่ะ มันเกี่ยวเหมือนกันอ่ะ เกี่ยวโดยในอดีตเคย ขัดผลประโยชน์กันอ่ะ เข้าใจไหม เข้าใจไม่ชีดูหนังไม่ชีไม่สังเกตดูเหรอ การชิงบัลลังก์ การแย่งสมบัติ การฆ่ากัน การไม่ถูกกันระหว่าง รัชทายาท ลูกหลานพี่น้องอะไรพวกนี้ มันก็ทำให้เกิด การ ไม่ถูกกันนะ ทีนี้ไม่ถูกกันเนี่ยตัวกลางคือใครอ่ะ ตัวกลางคือใคร หลวงปู่ ไม่เคยดูหนังอ่ะไม่ชีไม่ดูหนังแต่หลวงตาไม่ดูยังรู้เลยที่มันมาคุยกันนะ เรื่องของอเจ้าทั้งหลายเนี่ย ล้วนแต่มันเป็น ลูกศิษย์หลวงปู่ทั้งนั้นอ่ะ มันล้วนแต่เป็นลูกศิษย์โพธิสัตว์ทั้งนั้นอ่ะใช่ไหมว่าจริงๆแล้ว มันก็เกิดมา เจอกันนั่นแหละ แต่มันก็มา แย่งผลประโยชน์กันแย่งตำแหน่ง แย่งอาชีพ แย่งความเป็นใหญ่ แย่งความรัก ประมาณนั้นแหละไม่ที่จะเห็นทั่วไป ยุคนี้ก็เห็นราชวงศ์ทั้งหลายหรือแม้แต่บ้านเมืองเราแม้แต่ครอบครัวเนี่ย แม้แต่ญาติพี่น้องเนี่ย ถามว่ามัน เป็นญาติกันไหมเป็น แต่ทำไมมันไม่ถูกกันนะ เพราะอะไรล่ะ เพราะผลประโยชน์ไง เพราะความโลภไง เพราะความโกรธมั่งความหลงมั่งอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยเกิดการด่ากันฆ่ากันตีกันทำร้ายกันนะ ในการข้างหน้าพอมันเกิดไป มันก็เกิดไปอีกแล้ว เพราะท่านเป็นตัวหลักไง ท่านเป็นตัวกลางๆอ่ะ มันก็ไปเกิดกันท่านก็ใหญ่ ไอ้บริวารทั้งหลายที่ถูกกันมั่งไม่ถูกกันมั่งมันก็ไปเจอกันอีกอ่ะ แต่ว่า แล้วเจอกันอีกเนี่ย แล้วแม่ชีจะทำไง ถ้าไม่มีชีไม่ได้ฝึกกรรมฐานอะไรเลยแม่ชีจะ รู้เรื่องไหม ทำไมผัวหนูอ่ะ มันก็รักหนูแต่มัน ทำลายหนูมันจะฆ่าหนูทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ นั่นคือความเป็นจริงของชีวิต การเวียนว่ายตายเกิดของชีวิตทำไมโพธิสัตว์เขาจึง มีพระคุณอย่างยิ่ง ก็ลักษณะนี้นะ ลักษณะที่หลวงตาคุยนี่นะ เราย้อนอดีตเนี่ย ถ้าดูอดีตนะดูไม่เป็นก็ไม่ได้เรื่องอะไรหรอก ใช่ไหมก็คอยไปเกลียดไอ้คนนี้ <laughs> รักไอ้คนนี้เหมือนกันในหนังอ่ะ มันก็เหมือนกันในสังคมทุกวันนี้เหมือนกัน ใช่ไหม เกลียดมันไปแย่งเขานี่ไอ้นี่ก็โกรธไอ้นี่ก็รักไอ้นี่ประมาณเนี้ยแต่จริงๆไม่ใช่หรอก มันเป็นการติดเฉยๆแล้วมันเป็นความโลภ ใช่ไหมความโลภที่ติดมาจากอดีตนะ ความโลภความโกรธความหลงถ้าแม่ชีฝึกกรรมฐานไปนานๆสวดมนต์ไปนานๆนะ ถ้าแม่ชีไม่เข้าใจเรื่องนี้นะ เวลาตาหูจมูกลิ้นกายไปกระทบในเรื่องราวที่เราเห็นหรือสภาพสังคมทั่วไปแม่ชีก็เกิดความรักมั่งความเกลียดมั่ง ความหลงมั่งใช่ไหมความไม่พอใจดีใจอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยธรรมชาติของมนุษย์มันเป็นอย่างนั้นน่ะ แม่ชีจะเปลี่ยนภพชาติเปลี่ยน หน้าตาเปลี่ยน อะไรต่อมีอะไรเนี่ยมีวิธีการเดียวนะหลวงพ่อท่านสอนนี่แหละ คือสวดมนต์นี่แหละ ถ้าตราบใดที่ไม่สวดนะตราบใดที่สัมผัสไม่ได้ตราบใดที่ ไม่พิจารณานะ แม่ชีก็อยู่อย่างเดิม ความรู้สึกก็เหมือนเดิม เวลาไปไหนก็ไม่ได้แก้ไขตัวเอง แม่ชีไม่แก้ไขตัวเองแล้วแม่ชีไปแก้ไขใครได้ที่จะเป็นหัวหน้าเขาไม่ได้หรอก ใช่ไหม เราจะไปคุยให้ใครเขาฟัง เวลาเขาถามก็ไม่รู้เรื่องอะไร เพราะจิตมันไม่เบาไง บอกไม่รู้เรื่องเราไปถามหลวงปู่ไม่รู้เรื่องไปถามหลวงตา ไม่รู้เรื่องไปถามแม่ชีไม่รู้เรื่องไปถามโน่นถามนี่โน่น <laughs> ใช่ไหม ก็ไม่ได้ฝึกอ่ะ ไม่ได้ฝึกมันจะไปรู้อะไรอ่ะ ฝึกก็อย่างนั้นนะสวดมนต์ไปอย่างนั้นไม่ได้ดูเลย เวลาสวดก็สวดนะ เวลาแผ่ก็แผ่ แต่ยังมีอยู่ฮะ ยังมีความ อะไรต่อไม่อะไรอยู่ ระหว่างที่ไม่สวดอ่ะ ใช่ไหม เราก็จะเห็นทั่วไปนะ ไม่ว่าใครเราก็เป็นไม่ใช่ไม่เป็น ไม่มีใครไม่เป็นหรอก เป็นมาทุกคนแหละ ใช่ไหมแต่ใครที่แก้ไขได้ใครที่ฝึกได้ ก็โอเค คือเอาตัวรอดได้ คือเดินนำหน้าเขาได้แหละ ถ้าไม่ชีไม่ฝึกไม่ชีจะเดินตามตูดเขาไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่ได้ออกหน้าเขาหรอก เข้าใจไหมเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจก็สวดมนต์ไปกันแล้วกัน ถ้าสวดไม่เข้าใจแล้วก็สวดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะตายนั่นแหละเกิดใหม่ก็เหมือนเดิม มีความรู้สึกเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย
ดูอดีตอะค่ะหลวงตาดูยังไงให้เป็นนะคะ
อ้าวดูอดีตมา ชาติที่แล้ว เป็นพระเจ้าแผ่นดินนะ ชาติปัจจุบันเป็นอะไรอ่ะ เป็นตาสี ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะแต่ว่ากูไม่ได้ทำเรื่องอะไรดีเลยเนี่ยตอนที่เป็นนะ และปัจจุบันเนี่ย ถ้ากูยังไม่ทำอีกละข้างหน้ากูจะเป็นอีกหรือเปล่าล่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่จะจมอยู่ในอารมณ์พวกนั้น ที่ถ้ำไม่มีเยอะลักษณะเงี้ย วนเวียนอย่างนั้นบางคนแต่งตัวนู่นนะ แต่งตัวย้อนยุคไปนู่นนะสมัยก่อนนั่นแหละ ลงจากรถ ไปซื้อปาตังโกก็ยังแต่งชุดนั่นนะ คือแต่งแล้วมีความสุขว่าตัวเองเคยเป็นนะ มันเป็นอดีตแล้วปัจจุบันเนี่ยตัวเองไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ และอดีตนั่นแหละเป็น และไอ้ตัวเองไม่ทำปัจจุบันเนี่ยอนาคตมันจะไปเป็นอีกได้ฮะ ไม่มีทาง เพราะโลกนี้มันก็เหมือนเก่านะบอกไม่ใหม่หรอก เนี่ยโลกเนี้ยมันเจริญแล้วเสื่อมไปเรื่อยๆไง เจริญแล้วเสื่อมไป เจริญแล้วเสื่อม มันก็ไปย้อนยุค ไปเป็นเมืองอย่างเก่านั่นแหละไม่ใช่นั่นแหละ ไม่เจริญวัตถุแล้วมันจะอยู่ไปเรื่อยๆนะไม่ใช่นะ ถ้าเราไม่เตรียมตัวที่จะต้อง ฝึกการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันก็จะไม่เข้าใจหรอกพูดถึงว่าจริงๆแล้ว รู้บางคนนะรู้ไปไหนก็รู้หมดแหละ บางคนก็คุยกับผีได้รู้เหมือนกันนะแต่ปัจจุบันน่ะ ไม่เรื่องเลยราวอะไรหรอก จริงไหมอาชี <laughs> ฮะ จะถามอะไร
เหตุที่คุยกับผีได้รู้นู่นรู้นี่นี้เกิดจากอะไรคะ
ผีมันไปจากคนไม่ชี คนเนี่ย คุยกับใครก็ได้ทั้งฝึกอะ อย่าว่าจะผีเลย คุยกับพระพุทธเจ้าในอดีตยังได้เลย คุยกับพระเจ้าในอนาคตยังได้เลยคนนี่แหละ ทำไมไม่ฝึกล่ะ อ้าว คุยกับสัตว์ได้ทุกชนิดน่ะ คุยได้เพราะ ปรับคลื่นตัวเองเข้ากับคลื่นสัตว์แต่ละชนิด เพราะสัตว์แต่ละชนิดมันก็มีคลื่นของมันอยู่
การปรับเข้าไปนี้ปรับยังไงอะคะ
สวดมนต์ดิ เป็นฐานนะ ไม่มีฐานแล้วจะไปฝึกอย่างอื่นได้ละ เขาเรียกว่าพื้นฐานเนี่ย ใช่ไหม ถ้าแม่ชีไม่มีพื้นฐานอะไรแม่ชี ไม่ได้ฝึกอะไรเลยแม่ชีก็ เกิดแก่เจ็บตายไปตามกรรมที่ทำมันแหละ ทั้งที่ชีวิตเนี่ย มันก็ไม่มีอะไร เพียงแต่นั่ง ห่างจากความรู้สึกทางโลกนะบ่อยๆนะ อยู่ในกำลังของจักรพรรดิหรือไตรสรณคมหรือ อยู่กับพระ อยู่กับหลวงปู่เนี่ย ก็บอกแล้วว่าสรรพวิชามอยู่ที่นั่นนะไม่ใช่จะเรียนอะไรอะ ใช่ไหม ไม่ชีจิตอยู่ไม่ชีอยู่ที่ไหนล่ะ สมมติว่า หลวงตาอยู่กับหลวงพ่อดูเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะ ห่างมีห่างน้อยมากนะ ถามว่ากระแสท่านกับกระแสจิตเรา มันเป็นเนื้อเดียวกันเปอร์เซ็นต์เยอะเนี่ย แม่ชีถามมาเดี๋ยวอยากถามอะไร แม่ชีมีโทรศัพท์ไหมล่ะ แม่ชีอยากรู้อะไรก็ คลิกดูนะ ถ้าแม่ชีไม่มีโทรศัพท์แม่ชีก็รู้อะไรไม่ได้หรอก โลกเนี่ยนะ ถ้าจิตแม่ชีไม่อยู่กับหลวงปู่นะแม่ชีจะรู้อะไร ไม่รู้นะ <laughs> มันก็เหมือนกันนั่นแหละ เครื่องก็คือจิตเราเนี่ย
คำว่าจิตอยู่ในกรรมฐานนะคะ คือลักษณะใดคะ
อยู่ในกรรมฐานก็อยู่ในบทสวดมนต์อยู่กับหลวงปู่อยู่กับไตรสรณคม อยู่กับจักรพรรดิ อยู่กับพรหมวิหารอยู่กับบุญอยู่กับอารมณ์ที่ดี เลือกเอาที่เอาอะไร หรือจะเอาทั้งหมดก็ได้เวียนไปเวียนมาเนี่ยนะ มันอยู่ที่ไหนแล้วตอนเนี้ย ถ้าไม่ชี สัพเพอยู่ตลอดเวลาเนี่ยสัพเพเรื่อยๆเนี่ย ถามว่าไม่ชีจิตไม่ชีอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่พรหมวิหารไง แล้วมันมีอารมณ์ทางโลกไหม อ้าวก็ถูกนั่นคือกรรมฐานนะ คืองานของจิตแหละ
ที่บอกว่าจิตอยู่ในพรหมวิหารเพราะว่าเวลาสัพเพก็คือการเมตตาใช่ไหมคะ
พูดถึง คำว่ากรรมฐานคืองานของจิต จิตอยู่กับความทุกข์มันก็ทุกข์แหละ ใช่ไหมจิตอยู่กับความสุขมันก็สุขจิตอยู่กับหลวงพ่อก็อยู่กับหลวงพ่อไงจิตอยู่กับพระก็อยู่กับพระไง จิตอยู่กับพรหมวิหารก็อยู่กับพรหมวิหารไง อยู่บ่อยๆนะ อยู่บ่อยๆนะมันอยู่เลยไหมล่ะ ถ้าไม่อยู่เลยมันจะไปอยู่ได้ยังไงเรา มันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วถ้าอยู่บ่อยๆล่ะ มันชินไหม ถ้ามันชินแล้วเป็นยังไงล่ะ ชินกับพรหมวิหารเอาง่ายๆเอา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยเอา ชินกับพรหมวิหารนะใช่ไหมจิตมันเบาไหมล่ะ มีความรักใช่ไหม มีความกรุณา <laughs> มีมุทิตา <laughs> มีอุเบกขานะคิดดูเนี่ย ไม่ชี <laughs> อายุไม่ชีก็จะยืนละ เพราะความรู้สึกทางโลกน้อยมากแล้ว เวลามีปัญหาทางโลกมันก็เข้าไปนะมันชินไง เหมือนสัตว์ทั้งหลายแหละ แม่ชีไม่เคยไป ไม่เข้าใจเรื่องสัตว์ <laughs> ใช่ไหม สัตว์เนี่ยถ้ามันเห็นศัตรูมันก็วิ่งหนีเข้ารูใช่ไหมอย่างพวกแย้อะไรพวกนี้ เวลามันขึ้นมามันก็ดูมันไม่มี ใครทำร้ายมันก็ขึ้นมาเหมือนกันนั่นแหละ มันก็หลบไง แล้วแม่ชีไม่มีที่หลบอ่ะ เวลาโดนคลื่นเนี่ยคลื่นทางตาหูจมูกลิ้นกายแม่ชีไม่มีที่หลบนะ แม่ชีก็มีอาการเนี่ย แม่ชีมีอาการอ่ะธาตุก็ไม่ปกติด้วยอ่ะ ใช่ไหม มันไปรับมันมา ทีนี้เรารับคลื่นที่ดีอ่ะ มันก็ดีอ่ะ ถ้าเราก็รับคลื่นไม่ดีมันจะไปดีได้ยังไง มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไง เพราะจิตมันเป็นธรรมชาติไง ใช่ไหม
เราทุกคนนะคะหลวงตาสามารถฝึกจิตจนกว่าจะรับคลื่นไม่ดีได้ใช่ไหมคะ
ฝึกจิตจงไม่เกิดก็ได้ฮะชาตินี้แหละ ฝึกจน เกิดกับคนตายก็ได้ไม่ต้องเข้าท้องก็ได้ ฝึกจนกว่าจะ เวลาตาย เข้าท้องก่อนก็ได้ ฝึกไปพรหมก็ได้ฝึกแล้วเกิดเลยก็ได้ ฝึกไปเป็นเทวดาก็ได้แต่ก็ต้องไป ไปฮะ เวลาตายต้องไป ไม่ไปที่ไหนก็ที่หนึ่งละ ไม่ไปแล้วไม่ชีไปไหน ไม่มีที่ไปอะมีอยู่แค่นั้นอะ